ครับ สวัสดีครับ มาพบกับบ่าวโหลนครับ มื้อนี้พามาปลูกต้นอะไรครับ ที่แรกก็ว่ามันต้น ถ้าผมจำบ่ผิดก็ออมเงิน ออมทอง เอ้ย บ่แม่นออมทอง ออมเงินครับ แต่เบิ่งใน YouTube แล้ว สองสามมื้อมานี่คือว่ามันแม่นอยู่ครับ ออมเงินครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ นี่ บ่แม่นออมเงินก็เงินไหลมาเนี่ยครับ มีสองต้นนี่แหละครับ คือมันเป็นต้นไม้ที่ถูกลืมมาถอดไป ปลูกถิ่มไว้ บ่ค่อยงามปานใดครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็เลย ช่วงนี้มันเป็นไม้ตามกระแสครับ ไม้ตามกระแส ทดลองปลูกมา อันนี้มันอยู่ในเหง้าเดียวกันนะครับ ไหลมัน ดอกฮากเต็มหมดแล้วครับ แต่ว่ามันถูกลืมจั่งใดติ เบิ่งดิครับ <laughs> กระถางก็แตกๆ ใบก็สอยหมด ตากแดดตากฝน เปื่อยถิ่มหมด นี่เห็นบ่ ใบมันคือสะท้อนแสงครับ นี่ใบแตกอ่อน ใบอ่อนมันแตกมันสีงามอยู่เด้อครับ สีชมพูไง แต่ใบเก่าๆ อันนี้มัน นี่ครับ เห็นบ่ล่ะ นี่ครับ มื้อนี้เห็นเพิ่นเฮ็ด เห็นเพิ่นเล่น เพิ่น ช่วงนี้ไม้ใบกำลังมาครับ นั่นอย่างหรอก ตามกระแส ตามกระแส อันนี้ผมก็เตรียมไว้แล้วครับนี่ ขุยมะพร้าวกับเปลือกพร้าว ตามที่มีครับ บ่แม่นเปลือกพร้าวสับซ้ำ เปลือกพร้าวจีก เอาเปลือกพร้าวเก่าครับ เอาไว้ปลูกพลูด่างครับ มันเก่าแล้วมันหลุดออก พลูด่างก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วครับ ของผมก็สิมีนี่ นี่ครับ เอามาโคตร ตัวนี้ขุยพร้าว เบิ่ง ผมก็สิปลูกเบิ่งส่ำนี้ครับ สองสามต้น นี่ แบบประหยัดครับ แบบประหยัด ซื้อไว้เป็นตับเลยครับ <laughs> นี่ครับแบบประหยัดประหยัด เอา เน้นปลูกติดก่อนครับ ค่อยเปลี่ยนใส่กระถางงามๆ ช่องของผมช่องประหยัด ตามมีตามเกิด นี่ขุยมะพร้าวผมผสมไว้แล้วครับ แต่ว่าผสมกับดินครับ บ่มีใบก้ามปูครับ กับดินแน่ กับทรายแน่ กับขี้งัวแน่ครับ ใส่ละมีดผมครับ งอน ตัด เห็นบ่ล่ะ ตัดเลย พวกนี้ผมสิชำใส่ถุง ขอมันสั้นนะครับ ผมก็จะไล่ขอจักหน่อยครับ สี่ห้าขอพุ่นล่ะครับ ตอนนี้ผมก็จะปลูกลงถาง ลงถางไว้ครับ ส่วนอันนี้ผมก็จะไปปลูกใส่ถุงไว้ อันนี้ปลูกใส่ถุงไว้ ผมปลูกไว้หลายถุงแล้วล่ะ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งซิครับ ไอ้ไม้ตามกระแสมันเฮ็ดเพิ่นเบิ่ง ผมใส่สองเลยครับ เพื่อความประหยัดพื้นที่ อ๋อ ข้างๆ มีเสียงเตาแท็กนำครับ คงบ่ต้องเดานะครับ ถ้าเป็น FC ของผม ครับ เนี่ย เอาได้จังซี่ปุ๊บเนี่ย เห็นบ่ล่ะ เอาไปหดน้ำ ให้ซุ่ม อันนี้ผมก็ไปเบิ่งศึกษาเพิ่มเติมมาจากหลายๆ ช่องเพิ่นเฮ็ดคือกัน คันอยากให้มันออกฮากเร็ว มีใบ ต้นงาม แต่ว่าช่วงเราชำเนี่ย เราบ่ต้องใส่ออสโมโคสหรอกครับตัวนี้ มันบ่มีใบบ่มีหยังให้มัน คือเราไปชำแบบนี้ไปก่อนครับ อบลมร้อนเพิ่นว่า อบถุง อบถุง นี่ อันนี้ผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ถุงเฮาบ่มีก็หาซื้อตามร้านขายถุงทั่วไปครับ บ่ซั้นก็หาถุงใบพลาสติกใบใหญ่ๆ ใส่ก็ได้ แต่ผมเคยลองแล้ว ถุงดำ ถุงดำบ่ได้ผลนะครับ เอาต้องเป็นถุงใสๆ จังซี่ เนี่ยครับ นี่ครับ ผมมาแยกให้เบิ่งนี่ครับ ตัดได้หลายท่อนละ เดี๋ยวไปปลูกให้เบิ่งครับ นี่ ส่วนยอดมันเฮาได้งามๆ แม่นบ่นี่ กระถางเฮาก็มีจำนวนจำกัด เฮาก็ปลูกซะ ใส่กระถาง อันใดมันงามเฮาก็ใส่กระถางซะก่อน อันใดมันขี้ร้ายก็ใส่ถุง มันงามซะก่อนยังมาหากระถางใส่ครับ ใส่ออสโมโคสนำจัก 4-5 เม็ดครับ เพราะว่าใส่หลายก็บ่ดีครับ เปื่อย ดินกับขุยมะพร้าวครับ อันตัวนี้ก็สิไปห่อถุงคือกันครับ ถุงคือกันครับ นี่ครับ จะใส่ปุ๋ยเคมีบ่ได้นะครับ ปุ๋ยเคมีก็อันหนึ่งนะ ปุ๋ย 15 15 ของปุ๋ยสีฟ้าๆ ที่นั่น ที่บ่แม่นออสโมโคส มันปุ๋ยละลายชา เปื่อย ผมลองแล้วครับ ใส่บ่ได้เลย เปื่อย ยกเว้นไม้ติด ไม้ติดแล้ว ใส่ได้ ตัวนั้นปุ๋ยมันสิแห้ง มันเปื่อยไว นี่ครับ เดี๋ยวสิชำไว้จั่งซี้ก่อนครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เนี่ย ต้นออมเงิน จักแม่นบ่แม่นนะครับ ฝากกดติดตามนะเด้อครับ มื้อนี้พามาปลูกต้นออมเงินครับ ช่องน้อยๆ ช่องบ่าวโหลนครับ มื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับ